กูเดนทาครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ HardtobTV นะ ก็ตอนนี้มาอยู่บนเรือ Hakuryuu นะผมห้องนี้ก็มีแต่ tier สิบ ซึ่งดีๆมีแค่หนึ่ง ซี บี หนึ่งโอเคเหมือนเดิม แล้วก็ที่เหลืออย่างละห้าครับผม ง่ายๆง่ายจริงหรือเปล่า เพราะว่าฝั่งนั้นมี เอ เอ หนาๆอย่างเออก็คอเบิร์ต สมอลเลน สตาลินการ์ด เดดมอนเนสอ่าทันเดอร์นี่ไม่ค่อยอยากแตะต้องแต่ก็ต้องสู้ มอนตาน่านี่พอไหวอยู่ อืม นอกนั้นก็สบาย ฉะนั้น A หนักอยู่นะครับผม A โจมตีนาโปลีก่อนเลยนะ ได้แค่สองลูกครับผม ในเราโผล่มาฝั่งนั้นโผล่มาที่เราเห็นเนี่ยก็ เอ่อมอนตาน่านะครับผมนับแค่ บี บี นะมอนตาน่ากับ ดีเฟนนะครับผม แล้วก็ชิกิใช่ไหมตรงนั้น ใช่ชิกิครับผม เก็บหนึ่งสควอตไปก่อนนะ อันนี้ก็ตั้งใจบินมา A เพื่อที่จะดูแหละ แล้วก็เห็นนะว่า บุงโงกับ อ่าทันเดอร์เนี่ยกำลังเลี้ยวกลับเข้าไปฝั่ง site B นะ เชื่อว่า site A น่าจะไม่มีใครเลยนะครับผม นุชชุนน่าจะอยู่ใน site B โอเคก็ จากทั้งหมดเหลือแค่สมอลเลนที่ไม่เห็นก็น่าจะอยู่ฝั่ง ตรงนี้ปะ โอเคเครื่องบินเกี่ยวแล้วนะแล้วก็เรียกกลับได้เลยครับ เมื่อกี้ ไปสิบแล้วนะครับผมก็เสียสองลำคุ้มครับ เรียกกลุ่มใหม่มานะ จากแมปนี้สตาลินการ์ดเดินขึ้นลึกมานะครับผมแต่น่าจะไม่เดินมาเรื่อยๆหรอกน่าจะหยุดแค่ตรงนั้นนะฉะนั้น อย่าไปตีดีกว่าเพราะว่าเอหนานั้นนะ โอเคเก็บ เก็บหนึ่งฝูงบินไปเออหนึ่งหนึ่งสควอตหนึ่งทีมอ่ะอ่ะ เก็บหนึ่งระลอกไปตีเหมือนเดิมนะ บุงโงนะ โอ้ถอย ตีไม่ได้ครับผมเพราะว่า อิโมแมนดันเลี้ยวไปทางนั้นนะเราก็ต้องเปลี่ยนเป้ามาตีชิกิชิมะแทนนะ นี่ก็จะเจ็บๆหน่อยนะ เจอ เอ เอ หนาๆมาเลยนะต้องทนหน่อยนึง โอเค จะได้ชิกิชิมะ ทั้งหมด สี่ลูกครับผมรวมแล้วโอเค เหมือนเดิมครับยังคงหยิบตอเหมือนเดิมนะยังไม่มีเป้าที่ อาสบายขนาดนั้นนะ เพื่อนบอกให้เราถอยแล้วซึ่งตามจริงเราถอยแล้วแหละตามที่ได้ยินเสียง กริ่งนะผมคือผมกดไปแล้ว อ๋อ เอา snipe ซี วี กันนะ เราถ้าเราไป spot มันได้แต่แบบ ไม่อยากอะ ปล่อยไปกัน ถ้าเพื่อนจะล่าก็ล่าได้แหละอืม เราตีพวกนี้ครับผมบุงโง ไหน คือตีมุงโงนะแต่ว่าไม่คือผมทักเมื่อกี้คือหมายถึง เมื่อกี้เพื่อนบอกว่า ซี หนึ่ง นะซึ่ง อิโมแมนอยู่แค่เนี่ย A ตรง เอ สี่ เนี่ย อ๋อมีเรืออยู่ตรงนู้นเรืออะไรอ่ะอ๋อสมอลเลนครับผม โอเค ก็ เราไม่ไปหรอกครับ เอ เอ หนา ตีบุงโงไปนะเรื่อยๆ ทำไมเราถึงโฟกัสบุงโงเพราะว่า เอ่อตามจริงแล้วจะไปตีทันเดอร์ก็ได้นะแต่ว่า เราโฟกัสไปลำๆก่อนนะ เดี๋ยวหยิบบอมมาครับ เป้าหมายที่เห็นได้ชัดตอนนี้นะผมก็คือสตาลินกราดนะเพราะอยู่แนวหน้านะครับผม โอเค ตีได้นะผมแต่ว่าก็อันตรายเหมือนกันนะ เห็นคอเบิร์ตแล้วอยู่ตรงนู้น อ่า ไม่โจมตีก็ได้นะครับผมเราตีมอนตาน่าดีกว่า แต่มอนตาน่าก็กำลังจะจมด้วย สามหมื่นถ้าเพื่อนช่วยกันยิง ช่วยอีกครั้งหนึ่งครับ สักครั้งหนึ่งแล้วก็ ดำเนินการของเราต่อ สองลูกซิตาเดลอะ สองลำข้างหน้า อย่างที่ ต้นเกมยังเห็นอยู่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเป้าหมายเรา ทันเดอร์กับบุงโงนะ ชิกิชิมะก็อยู่โดดด้วยครับผม เป้า สะดวกทั้งนั้นเลยอะบุงโงเก็บเวนเซียไปแล้ว เพิ่ง first blood นะเนี่ย ผ่านมาแปดนาทีแล้วเพิ่ง first blood เนี่ย เราโฟกัสลำที่อยู่โดดไว้ก่อนนะผม เหมือนกับว่าเขาเลือดเยอะด้วยแหละเราก็ จัดการ ค่อยๆเคลียร์ไปนะ อ่าเคนริมเราโดนจมไปแล้วนะผม โอเคมันตาน่าก็ โดนเก็บไปนะ ได้อยู่โดนท้ายเรือได้หนึ่งน้ำท่วมนะ ตรงนี้ทันเดอร์กำลังจะตายนะเราก็มีสองเป้านะผมคือบุงโงกับ คิชิมะนะ โอเคตายละ อ่าอิโมแมนบินมาแปลกๆผมเลี้ยวซ้ายไปแล้วนะ เหมือนจะตีเรานะผมก็ระวังไว้อะ อืมก็เครื่องบินใส่เราแล้ว ก็โจมตีซิกิชิมะก่อนเลยครับ สตีเฟนโดนเก็บไปนะ โอเค ค่อยๆ รูปเกมค่อยๆดีครับผม โดนสามลูกครับผม เป็นสามได้ซิกหนึ่งนะ ซ้ำอีกทีหนึ่งอะ ได้ซิกสองครับผม โอ้ ซิกิชิมะยิงเรามาแล้ว ไม่เป็นไรอะ เราก็ จมชิกิชิมะได้ <laughs> ผมเลี้ยวกลับมานะ เลี้ยวขวาเรือ ก็ เสี่ยงนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมดีกว่า ไอ้เลี้ยวขวาสุดเลยครับผม เพราะว่า อันตรายอยู่นะ ไม่อยากเปิดข้างให้ชิกิชิมะเท่าไหร่อะ เดินตรงไปแล้วกัน แล้วก็ อืม ตอนนี้ก็จัดการชิกิชิมะอยู่หลังเขาอย่างนี้ โอ้ยกำลังฮิวด้วย ต้อง ต้องจมให้ได้นะ จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะผม ได้มั้งนะ ได้ครับผม โอเค รีบเลี้ยวกลับเลยครับ เพราะว่าข้างหน้าเรามี สตาลินกราดนะ โอ้ เอลแมนตีเรา ปล่อยไปครับ ไม่เล่นด้วยหรอครับ เรา จมลำอื่นดีกว่า ฝั่งตรงข้ามได้ทุกไซส์เลยนะ แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะ เรือเรามากกว่านะ เดี๋ยว จัดการลำทุกลำนะ ว่าจะตีเอ็มแมนสักหน่อยนะ แต่ว่า แม่อยู่ซะหลังเขาเลยนะ มีมุมได้ตีไหมนะ ก็มีบุงโงอะผม ผมก็เลย ไม่มีมุมมาขนาดนั้น ไม่มีมุมเลยอ่ะ อืม ไม่เป็นไรอะ เมื่อกี้ตามจริงไปตีบุงโงยังจะง่ายกว่าครับ ผมเลือกตี ผมเลือกตีแม็กเอ็มแมนเองอะ อ่ะ ทีนี้เราก็เดินหน้าเข้าไปตรง site B นะ ไม่ต้องลึกมากก็ได้อะ โอ้ เรือเต็มเลยนะตรงนี้ หนักอะไม่ได้ครับ เล่นไม่ได้เลยอะ มาเชลโดนสโมเลนเก็บไปละ เอาเรือเข้าใกล้เข้ามาใกล้ฝั่ง site A หน่อยนะ จะได้โจมตีได้เร็วขึ้นนะครับผม บุงโงเดินเดินขึ้นมาลึกมากอะ โอเค เราก็โจมตีครับ สโมเลนไม่มี เอ เอ มาจาก อ๋อ ยิงไปแล้ว การทักว่าไม่มี เอ เอ มาจากไอ้สโมกก็เลยคิดว่าน่าจะไปแล้ว โอเคอะได้สองลูกนะ เดี๋ยวอิมเมอร์แมนก็ตีเรา เลี้ยวซ้ายครับผม อ้อมผิดคาด อิชิกิชิมะ โอ้แต่บุงโงตีเราแทนนะ มันยิงยิงมาใส่เรา เราเลี้ยวซ้ายไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้เยอะไหม หกลูก โอเคอยู่ครับผม คุ้มอยู่ เหตุผลที่ผมทำไมหยิบ rocket นะครับผม เพราะว่า อ่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีสโมเลนนะ ที่เป็นเรือ เอ หนักอยู่พอตัวนะครับผม แล้วก็ อ่าความคล่องตัวของบุงโงเนี่ยก็เยอะมากนะครับผมทำให้ไม่สามารถเอาตอมาสู้ได้ง่ายผมพอมันผนวกสองอย่างแล้วเนี่ย เวลาเราจะเอาตอสู้เนี่ยมันมันจะไม่คุ้มเอานะครับผม อืม แล้วก็บอมก็ไม่ work ด้วยนะผมตามจริงเดินยากจากอย่างนี้มันมันได้แหละ แต่ safety first กันครับผม สองลูกไม่เป็นไรอะตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับเขาเดินแยกออกจากกันแล้วนะ ทั้งบุงโงกับสโมเลนนะเราก็ เอาตอมาโจมตีบุงโงได้นะผม
このHakuryuuに傷をつけただと。
อืม มันมามาตีเราอะ เป็น ธรรมดาครับผมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้กัน แล้วก็ปล่อยไปอะไม่เล่นด้วยอะ โจมตีไปแล้วอะ ก็ จมได้แหละ
天罰てきめん
เว้นแต่ว่าเพื่อนรัดโอเค
熱戦。
ได้มาครับผม แล้วก็เปลี่ยนนะเอา rocket มาแทนนะ โจมตีที่สมอลเลนนะผมถ้าหากสมอลเลนจม พอดีก็เปลี่ยนไปตีแม็กอิมแมนเลย เพื่อนไม่เห็นนะผมไม่ต้องกลัว เรามาแล้วอะ ปล่อยให้เพื่อนได้อะ แต่ว่าเชื่อใจเพื่อนหน่อยครับปล่อยไปอะสมอลเลนเดินชนเขาด้วยเราตีอิมแมนเลยแล้วกัน จมให้ได้เพื่อน เขา อ่าฝั่งนั้นติดเขาอยู่ด้วยฝั่งนั้นติดภูเขาอยู่ด้วย ไม่ได้เหรอ <laughs> น่าจะไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบนี้เดินไปเจอก็น่าจะ จมได้ละ จมได้ไหมจมได้ครับผมยังไงก็จมได้ละอืม โอเค ต่อมาครับผม อิมแมน แล้วเราหยิบบอมมาด้วยดิ เอาภูเขาบัง เอ เอ ให้นะ ยิงแบบ ได้เพนสามลูกแต่ยังไม่จมอ่ะ โอ้ เหลือสองพันเองอะจากหกพัน น่าจะซิกหน่อยสักลูกหนึ่งนะนะ เออไม่ไหวอะ โอเคชิกิชิมายิงมาแล้ว โอเคจมแม็กยูแมนเป็นที่เรียบร้อย ปิดเกมนี้ไปด้วยอ่าสองร้อยเจ็ดเค
三下ども がこのHakuryuuに勝てるとでも思ったか。
damage นะผม ก็ หินเอาเรื่องอยู่นะ
笑止。
โอเคแต่คลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ไว้เจอกันในคราวหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพิ่มกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็สนับสนุนเราได้ด้วยการกด Tipme นะผมข้างล่างเลยนะ ตอนนี้ก็ไปแล้วเจอกันครับ